สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้หนูมีเทคนิคดีๆมาฝากทุกคนค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาแนวข้อสอบ หรือกำลังเตรียมตัวสอบเพื่อขอหรือต่ออายุบัตรช่างผู้ควบคุมร้านตรอกันอยู่นะคะ และสำหรับใครที่กำลังวางแผนจะเปิดร้านตรอหรืออยากมีบัตรติดตัวไว้ใช้งานแบบถูกต้อง ทุกคนต้องมาดูคลิปนี้กันเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
อันดับแรกมาที่โปรแกรมที่ใช้ทำแบบทดสอบออนไลน์ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วไปที่เมนูทำแบบทดสอบออนไลน์ค่ะ ภายในเมนูจะมีให้เราเลือกสองหัวข้อด้วยกัน แต่วันนี้เราจะเลือกทำที่หัวข้อแนวข้อสอบแบบต่ออายุค่ะ เข้ามาแล้วจะมีให้เราเลือกจำนวนข้อที่ต้องการทำค่ะ เราจะลองทำ ห้าสิบ ข้อดูก่อนนะคะ ข้อสอบที่เราจะทำก็จะขึ้นมาให้เราค่ะ เราก็อ่านโจทย์และเลือกคำตอบที่เราต้องการตามที่ข้อสอบกำหนดให้ได้เลยค่ะ ถ้าใครที่ทำข้อไหนแล้วไม่มั่นใจ เราก็สามารถข้ามไปทำข้ออื่นก่อนได้นะคะ แล้วค่อยกลับมาทำข้อที่เรายังไม่ทำทีหลังได้ค่ะ ถ้าเราทำเสร็จแล้ว เราก็กดส่งคำตอบได้เลยค่ะ ผลการทดสอบเราก็จะขึ้นให้เลยนะคะ ก็จะมีทั้งข้อถูกและข้อผิดที่เราทำไปค่ะ ถ้าใครอยากทดสอบอีกครั้ง เราก็มาคลิกที่ ที่ทำแบบทดสอบอีกครั้งได้เลยนะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างคะทุกคนง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ แถมยังช่วยให้เราฝึกทำข้อสอบได้ทุกที่ทุกเวลาอีกด้วยสำหรับวันนี้หนูขอตัวลาไปก่อนนะคะ แต่เอ๊ะอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้หนูด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการสอบค่ะ สวัสดีค่ะ